สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natasha Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยของชาวราศีกุมในช่วงเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมาก สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยกันอยู่ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณ 10 ไม้เท้านะคะ 5 ดาบ เด็กถือถ้วย 4 ดาบ แล้วก็ 1 ดาบนะคะ มองภาพไพ่แล้วค่อนข้างส่ายหัวเลยนะ ช่วงนี้นะคะได้หลายคนเหมือนกับว่ามีเรื่องปวดหัวนะคะ เหมือนกับว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามา หรือว่ามีปัญหาอะไรเข้ามาทำให้คุณต้องแก้ไขเพียงฝ่ายเดียวนะคะ หรือว่าคนรักของคุณอาจจะสร้างปัญหายุ่งยากใจให้คุณก็มีความเป็นไปได้นะคะ คุณมีความอึดอัดอัดอั้นตันใจหรือไม่ก็อึดอัดใจนะคะ มีความ กดดันเก็บกดเกี่ยวกับความรักที่เกิดขึ้นนะ เพราะว่า ได้10ไม้เท้าแล้วก็5ดาบ เหมือนกับว่ายากที่จะทำใจนะคะ คุณยังยึดมั่นถือมั่นเกี่ยวกับความรัก ยังไม่สามารถปล่อยวางได้ ใจคุณก็เป็นทุกข์นะคะ ในช่วงนี้ในหลายคนอาจจะจมปักอยู่กับความทุกข์ก็ได้ หาความสบายใจไม่ค่อยมีนะคะ บางคนอาจจะอยากหยุดพักเกี่ยวกับความรักแล้วก็ได้ อยากหยุดพัก เหมือนกับว่าคุณเหนื่อยมามากแล้วเกี่ยวกับความรักนะคะ มีอุปสรรคปัญหามากมายที่คุณต้องแก้ไขแล้วก็สะสางให้เสร็จสิ้นค่อนข้างเหนื่อยทั้งกายและใจ แต่คุณก็ต้องสู้ให้ได้เพื่อตัวของคุณเอง บางคนอาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันนะคะ ก็ต้องทำใจยอมรับปล่อยวางกับปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องพยายามที่จะเข้มแข็งที่จะสู้ต่อไปให้ได้นะคะ คุณต้องการเริ่มต้นใหม่หรือไม่ก็ปล่อยวางเกี่ยวกับความทุกข์นี้เอาไว้นะคะ บางคนอาจจะหยุดพัก หรือว่าต้องการเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับความรัก ที่ผ่านมามองว่าถ้าไม่คุณก็คนรักหันหลังให้กัน หรือไม่ต่างคนต่างก็อาจจะห่างหายกันไปนะคะ คนรักของคุณอาจจะอยู่ดีๆ ก็เงียบไปนะคะ ไม่ติดต่อ หรือตัวคุณเองมากกว่า อาจจะเงียบออกมาหรือว่าห่างๆออกมาก็ได้นะคะ ตัวคุณอาจจะถอยๆออกมาก็ได้ เพราะว่าคุณเหนื่อยใจมามากแล้วนะคะ เหมือนกับว่าที่ผ่านมาคนรักของคุณอาจจะสร้างปัญหาให้คุณช้ำอกช้ำใจ แต่เนี้ยก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าบางคนอาจจะคบหาดูใจกับคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในหลายคนอาจจะรอคอยเพื่อแก้ไขกับปัญหาอยู่ก็ได้นะ แต่นี้มาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ดูซิว่าคนรักของคุณนั้นเขาเป็นเช่นไรในขณะนี้นะคะ เขามีความสุขดีไหม ไพ่ของคนรักของคุณได้ The Death นะคะ1ถ้วย Judgment Strength แล้วก็อัศวินถือไม้เท้า มองว่าคนรักของคุณเพิ่งจบไปนะ หรือไม่ก็อาจจะเพิ่งจากกันไปในขณะนี้นะคะ ต่างคนต่างอาจจะจบกันได้ด้วยดี หรือคนรักของคุณ วันนี้อาจจะบอกรัก พรุ่งนี้อาจจะบอกเลิกก็มีความเป็นไปได้คล้ายๆว่าผุบๆโผล่ๆนะคะ เอาแน่นอนกับเขาไม่ได้ คุณก็เอือมละอาใจหรือไม่ก็รำคาญเขานะคะ จะเอายังไงก็ไม่เอานะ เหมือนกับว่าทำให้เป็นปัญหาคลากสังนะคะ ในบางครั้งคุณอยากจะหันหลังให้เขา แต่เขาก็ดึงรั้งคุณไว้ ไม่อยากปล่อยคุณไป แต่เมื่อเวลาที่คุณให้อภัยเขา เขาก็เหมือนกับว่าทำให้คุณเสียใจทุกทีนะคะ ที่ผ่านมามองว่าที่คุณอยู่กับเขาหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เขาก็ยังรักแล้วก็ให้เกียรติคุณอยู่นะ เพราะว่าสเต็งนะคะ เขาให้เกียรติคุณอยู่นะ เหมือนกับว่าเขาให้คุณมีส่วนในการตัดสินใจไม่ว่าจะทำอะไรนะ ถ้ามองจากภาพไพ่อะคล้ายๆว่าเขาอาจจะมีอะไรที่ยังไม่ชัดเจนกับคุณมากนัก แต่เขาก็พยายามที่จะเคลียร์ปัญหาเพื่อความชัดเจนให้กับคุณนะคะ เหมือนกับว่าเขาก็พยายามสะสางปัญหาอยู่นะ แต่คล้ายๆว่ายังคลาคสังอยู่นะคะ บางคนอาจจะเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะ ทำให้คุณวุ่นวายใจในขณะนี้ คุณเองก็ต้องรอคำตอบหรือว่ารอความชัดเจนจากเขา แต่เขาก็ยังไม่มีคำตอบที่ดีให้กับคุณ ก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะ แต่ถามว่าเขายังรักคุณไหมมองว่าเขายังมีใจให้คุณนะ เพราะว่าหนึ่งถ้วยนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีวิบากกรรมเกี่ยวกับความรักซึ่งกันและกัน ในขณะนี้ทั้งคุณและเขานะ เหมือนกับว่ามีวิบากกรรมเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้น เป็นกรรมเก่าที่เหมือนกับว่าต้องมาชดใช้ให้กันนะคะ อาจจะทุกข์บ้างสุขบ้างนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นเช่นไร เพราะว่าบางคนอาจจะมีความทุกข์ใจเกิดขึ้นทั้งคุณแล้วก็เขา ที่ผ่านมาจริงๆแล้วคุณน่ะรักกันดีนะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มั่งคั่งมั่นคง แต่ ก็ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไร มีเรื่องช้ำใจเกิดขึ้น คนรักของคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้า หรือว่ามีคนเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของคุณ ก็เลยทำให้ความรักระหว่างคุณและเขานั้นสั่นคลอนนะคะ ต่างคนต่างก็ทุกข์ใจนะ ไม่ได้สุขใจอะไรนะ เขามีเรื่องปิดบังคุณ อาจจะโกหก หรือว่ามีความไม่ชัดเจนกับคุณ หรือว่าโกหกหลอกลวงคุณ แต่เขาก็ไม่ได้มีความสุขความสบายใจ เขาเครียดมากมายในขณะนี้นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะ มองว่ายังต้องรอไปก่อนนะคะ เหมือนกับว่าคนรักของคุณน่ะยังเคลียร์ปัญหาไม่ได้ ถึงแม้ว่าอาจจะกลับมาคืนดีกัน บางคนรอให้คนรักกลับมา return เพราะว่าบางคนก็ยังรักกันอยู่นะคะ ต้องการให้เขากลับมา return แต่มองว่าเขายังไม่สามารถเคลียร์ปัญหาของเขาได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะกลับมาได้ ก็ยังมีเรื่องค้างคาใจกันอยู่นะคะ กลับมาก็ยังไม่จีรังยั่งยืนนะ เหมือนมาแล้วก็อาจจะไปอีกก็ได้นะคะ สำหรับบางคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวก็อาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกัน แต่มองว่าเขาคนนั้นก็ยังมีภาระหน้าที่รับผิดชอบส่งเสียเลี้ยงดูบุตรอยู่นะ เพราะว่าจัสติสเกิดขึ้น เหมือนกับว่าเขาก็ยังส่งเสียเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองอยู่นะ คุณไม่ต้องกลัวอะไร เขาก็สามารถที่จะทำหน้าที่เป็นผู้นำครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะคะ หรือบางคนอาจจะรอคอยในการหย่าร้างอยู่ก็ได้ เหมือนกับว่าแยกทางกันนะ แต่ก็เหมือนกับว่ายังมีปัญหาที่ตกลงกันไม่ได้เกี่ยวกับการเลี้ยงดูบุตร ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ถามว่าบางคนหมดรักหมดใจ อยากทางใครทางมันจะมีโอกาสไหม ถ้าไพ่ Judgment Justice แล้วก็ The Death ขึ้นมีโอกาสนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะอึดอัดใจมานานนะคะ ทนอยู่กับความทุกข์ อาจจะเคลียร์ปัญหากันเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเกิดขึ้น บางคนอาจจะรอคอยเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย การหย่าร้าง แยกทาง หรือว่าการตกลงปรงใจเจรจาต่อรองบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะ จะประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะจบกันได้ด้วยดีนะ ไม่มีปัญหาอะไร สามารถเคลียร์กันได้ลงตัวนะคะ แต่ถ้าบางคนต้องการกลับมาคืนดี return ก็ยังมีโอกาสที่ดี แต่เหมือนกับว่าจะมีปัญหานะ เหมือนกับว่ากลับมาก็ยังไม่เคลียร์นะคะ ยังไม่มีความชัดเจน กลับมาก็อาจจะมีปัญหามากกว่า หรือไม่ก็อาจจะมีผลประโยชน์ร่วมกัน คล้ายๆว่า แบ่งรับแบ่งสู้อ่ะ 50-50 นะคะ ถ้ากลับมาก็เหมือนกับว่ากลับมาเพื่อผลประโยชน์มากกว่านะคะ ไม่ได้กลับมาเพราะความบริสุทธิ์ใจ ยังไงก็ต้องรอไปก่อนนะคะ นี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ ส่วนคนโสดหรือว่าคนคุยกันอยู่ มองว่าก็ยัง มีโอกาสที่ดีหรือว่ามีคนเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ก็อาจจะต้อง ค้นหาคนที่มีบุญสัมพันธ์หรือว่ามีศีลเสมอกันเท่านั้น แต่นี้มาดูซิว่าความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นเป็นเช่นไรนะ บางคนที่มีปัญหากันไปนะคะ หรือไม่ก็เพิ่งจบเพิ่งแยกทางกันไป หรือไม่ก็ยังรอเคลียร์ปัญหาอยู่ ดูซิว่า เขาคนนั้นคิดหรือว่ารู้สึกอย่างไร เขาต้องการบอกอะไรกับคุณนะคะ หรือว่าสิ่งที่เขาต้องการจากคุณ คืออะไรนะคะ 6ถ้วยนะคะ เมจิกเชียน 3เหรียญนะคะ มองว่า ความคิดความรู้สึกของเขา เขาก็ยังรักคุณอยู่นะ อยาก return กับคุณนะคะ แต่เหมือนกับว่าเขาก็ยังเคลียร์ปัญหาของเขาไม่ได้ บางคนอาจจะมี บุคคลที่3กับว่าเขากำลังเคลียร์อยู่อะกำลังคิดพิจารณา กำลังคิดว่า จะตัดสินใจยังไง จะเลือกใครนะคะ หรือว่าจะเก็บเอาไว้ทั้งสองคนประมาณนี้นะ เหมือนกับว่าเขายังเคลียร์ปัญหาไม่ได้ แต่เหมือนกับว่าเขาก็อาจจะโทรศัพท์มาหรือว่าติดต่อมาหาคุณเพื่อง้อคุณก็ได้นะคะ แต่บอกได้เลยว่าความรักในครั้งนี้มีเงื่อนไขแน่นอนนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาความรักของคุณระหว่างเขาคนนั้นน่ะ มักจะมีเงื่อนไขนะ ไม่ค่อยบริสุทธิ์ใจซึ่งกันและกันเท่าไหร่ แต่ถามว่าเขายังรักคุณไหมแน่นอน เขายังรักคุณแล้วก็อยากจะ return กลับมาหาคุณนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าสิ่งที่เขาต้องการ จากคุณหรือว่าต้องการบอกคุณน่ะ คืออะไรนะ ดูซิเขาจะบอกอะไรคุณ หรือว่าเขาต้องการอะไรจากคุณนะคะ พระราชินีถือดาบ 9เหรียญ แล้วก็6ดาบ สิ่งที่เขาต้องการบอกคุณนะ เหมือนกับว่าที่ผ่านมา คุณน่ะ ชอบข่มเหงน้ำใจเขาหรือไม่ก็ ชอบใส่อารมณ์กับเขา จู้จี้จุกจิกกับเขามากเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเหตุผล เพราะว่าพระราชินีถือดาบเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการบอกคุณน่ะ ที่ผ่านมาจริงๆอ่ะเขารักคุณ แต่เหมือนกับว่าคุณน่ะ ไม่เอาใจเขา ไม่ใส่ใจเขา เมื่อมีคนใหม่ๆเข้ามาเอาใจเขา เขาก็เลยเหมือนกับว่าเผลอไผลไป เขาบอกให้คุณน่ะใจเย็นๆนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเป็นเพราะว่าอารมณ์มากกว่า เขาก็เลยเหมือนกับว่าทำประชดคุณน่ะ อาจจะทำไปโดยไม่ตั้งใจหรือว่าเพื่อต้องการประชดประชันคุณก็ได้ เขาก็เลยบอกว่าให้คุณน่ะใจเย็นๆ แล้วก็ พร้อมที่จะฟังเหตุผลของเขาบ้างนะคะ ให้คุณนะฟังเหตุผลกับเขาบ้าง อย่าใช้แต่อารมณ์ แล้วก็ อย่าควบคุม control เขามากเกินไป เขามีความอึดอัดใจ เหมือนกับว่าคุณน่ะชอบออกคำสั่งหรือว่าควบคุม control ต้องการให้เขาอยู่ในใต้อำนาจของคุณก็ได้ เขาก็เลยเหมือนกับว่าเบื่อหน่ายอึดอัดใจนะคะ เขาก็เลยเตลิดไปในขณะนี้ และเขาต้องการบอกคุณว่า เขาขอกลับมามีส่วนร่วมใช้ชีวิตกับคุณนะคะ เพราะว่า6ดาบเห็นไหมมีคนพายเรือกลับมา แล้วก็มี6ถ้วยอ่ะ แสดงว่าเขาก็ยังนึกถึงคุณนะ เขาก็อยากจะกลับมาหาคุณ แต่จะต้องมีเงื่อนไขหรือไม่ก็ต้องตกลงกันนะคะ และที่สำคัญก็คืออย่าใช้อารมณ์กับเขา คือเขาไม่ชอบนะ แต่นี้มาดูซิว่าคุณล่ะ คิดหรือว่ารู้สึกอย่างไร ต้องการบอกอะไรกับเขาคนนั้นนะคะ7ถ้วยนะคะ3ถ้วย แล้วก็4เหรียญนะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณในช่วงนี้เหมือนกับว่า คุณอาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วนะ เหมือนกับว่ามีคนสนใจเข้ามาแล้วนะ บางคนอาจจะห่างกันน่ะ คุณอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาสนใจ คุณเริ่มสดใสเกิดขึ้นแล้วอ่ะ เหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยง้อเขาแล้วนะ จะมาก็ได้ไม่มาก็ได้ คุณไม่สนใจนะ ความคิดความรู้สึกของคุณเหมือนกับว่า คุณสามารถเลือกได้นะ ต่างคนต่างอาจจะประชดกันอยู่ก็ได้นะในขณะนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะที่ผ่านมาคุณทั้งรักทั้งมั่นคงทั้งซื่อตรงซื่อสัตย์กับเขา แต่เขาอ่ะ จากคุณไปหรือว่าไปมีคนอื่น คุณก็เลยเหมือนกับว่าเสียใจ คุณก็เลยต้องการที่จะ move on ก้าวต่อไป แล้วก็หันหลังให้เขานะคะ เหมือนกับว่าในขณะนี้คุณ ไม่มีเยื่อใยให้กับคนรักของคุณแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ มีความเป็นไปได้ว่ามีคนมาสนใจคุณ คุณก็เลยเหมือนกับว่าคุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วก็เลือกได้นะคะ เหมือนกับว่าถ้าเขากลับมาคุณก็ไม่ง้อเขานะ แล้วก็จะไม่เอาใจใส่ด้วยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าผลสรุปจะเป็นยังไงนะ แต่นี้มาดูซิว่า จริงๆแล้วใจลึกๆของคุณนะยังรักเขาอยู่ไหม ต่อให้มีใครเข้ามาก็เหอะ ก็ว่าเขามีได้เราก็มีได้อะสำหรับบางคนนะ แต่ถ้าบางคนถ้ามีลูกมีเต้าด้วยกันก็ขอให้คิดให้ดีๆนะคะ ให้คิดถึงจิตใจของลูกของคุณด้วยนะคะ เพราะว่ารักสนุกจะทุกข์สนัดนะ 6ไม้เท้านะ จริงๆแล้วคุณก็อยากให้เขากลับมาอยู่นะ แล้วก็พระราชินีถือเหรียญ แต่ถ้ากลับมาในครั้งนี้ ก็เหมือนกับว่าจะต้องมีเงินมีทองมาให้คุณน่ะ แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ ต้องสัญญาหรือว่า ต้องมีสัจจะเจรจาเกิดขึ้น แล้วก็เดอะซันมาทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีของลูก มีความเป็นไปได้ว่าใจลึกๆของคุณน่ะ ก็ยังต้องการให้เขากลับมาทำหน้าที่พ่อและก็แม่ที่ดีให้กับลูกนะ แล้วก็มาช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะ หรือไม่ก็นำเงินนำทองมาให้คุณนะคะ เหมือนกับว่าต้องมีอนาคตที่ดีร่วมกันน่ะ ห้ามมีปัญหา ถ้าจะกลับมาจริงๆนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ แต่นี้มาดูซิว่า คนโสดล่ะ คนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายจะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าดูไพ่พื้นฐานแล้วจะเป็นคนธาตุน้ำเข้ามา น้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็คนธาตุลมเมถุนตุลกุม ที่จะเข้ามาแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แต่นี้มาดูซิว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับคนโสดนะคะ 1ไม้เท้านะคะ 3ถ้วยนะคะ กงล้อนะคะ แน่นอนคนโสด มีโอกาสได้เจอ เป็นคู่ที่แท้จริงเลยนะคะ ตามโชคชะตาฟ้าลิขิตเลยนะคะสำหรับคนโสดจะมีการเริ่มต้นใหม่ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ จะมีคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคนโสดนะ อาจจะพบเจอในที่ทำงาน การติดต่อเกี่ยวกับงาน หรือไม่ก็พบปะสังสรรค์ งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองต่างๆ หรือไม่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มีเพื่อนฝูงแนะนำให้รู้จักก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะคะ ถือว่าในช่วงนี้คนโสดมีวาสนาดีเวอร์เลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะ อันนี้มาดูไพ่สรุปซิไพ่สรุปสำหรับบางคนที่ มีปัญหากันไปนะคะ จะมีไพ่แนะนำอะไรบ้างนะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นไหม ดูซิว่า จะมีไพ่แนะนำอะไรสำหรับไพ่สรุปนะคะ ได้2เหรียญนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ The World นะคะ ไพ่แนะนำนะมองว่าคุณและคนรัก ต้องพยายาม ปรับความ balance ปรับความสมดุลให้เข้ากันแล้วก็ปรับความเข้าใจนะคะ เพราะว่าสองเหรียญน่ะยังวนเวียนอยู่แสดงว่าคุณและคู่ก็ไม่ไปไหนนะยังไงก็ ยังไปไหนไม่พ้นกันนะคะยังวนเวียนอยู่นะคะแต่ต่างคนต่างคนต่างก็ต้องปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันนะคะความรักนั้นจะได้ดีวันดีคืน แล้วก็ The World นะคะมีโอกาสที่ดีนะจะกลับมามีความรักความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนยาวนานอีกครั้งนะคะยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับบางคนที่มีปัญหากันนะคะก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ